ยามเช้าสบายๆวันนี้เวลา 7:20 น.นี่คือที่พักของผมเมื่อคืนนะครับ มีสระว่ายน้ำ อยู่ด้านหน้าโรงแรมอย่างสวยงาม วันนี้ที่พัทยาบรรยากาศดีมากนะครับ ยามเช้าเวลา 7:20 น.นี่คือทะเลที่เงียบสงบ ในช่วงโควิด นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องใส่แมสนะครับไม่ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติเนี่ยหายไปเยอะมาก วันนี้รายการกินเที่ยวทั่วไทย by โกดำก็บุกมาถึง พัทยาจังหวัดชลบุรี เราจะมาชมการประกวดชายงามและตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณชายหาดพัทยา บรรยากาศวันอาทิตย์ ที่เงียบสงบ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นี่คือบริเวณที่ชายหาดพัทยา เมืองไทยน่าเที่ยวนะครับ น้ำก็สะอาดมากตอนนี้ มาแบบครอบครัวปูเสื่อนั่งเล่นน้ำกันสนุกสนาน